สวัสดีครับ ผมชอวัชรพลนะครับ โอ้ พาคุณผู้ชมมาดูยักษ์ใหญ่ทำงานครับ นี่คือ CATERPILLAR สามสามศูนย์ บี แอล ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่วงล่าง แอล ซี นะครับ จะเป็นช่วงล่างใหญ่ หัวตัวนี้ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าหัวไวโบหรือเปล่านะครับ อ่า ก็พอดีคุยกับหัวหน้าคุมงานเมื่อตะกี้นะครับ ก็ถือโอกาสขออนุญาตไปในตัว เออหัวหน้าแกบอกอยู่ว่าแผ่นแผ่นไอแผ่นเหล็กตัวนี้มันชื่อว่าอะไรผมลืมแล้ว ลืมครับลืม โอ้ หัวนี้หนักน่าจะเป็นตันนะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินสำรวจรอบๆตัวรถเข้าหน่อยครับ โอ้ เดี๋ยวถ้าได้แนวแล้วก็ เขาก็จะทำการกดนะครับ เวทมีการเสริมตูดพิเศษด้วยนะครับทำยื่นยาวออกมาแล้วก็มีการเสริมเหล็กถ่วงอีกชั้นหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับ โอ้ เอาเร่งครับเร่ง
ตรงจั่วเสงอ่ะตรงข้างกำแพงมันสิมีสิมีงานพวกนี้เป็นวางคลองแล้วก็เป็นคลองน้ำมันเฮ็ดเฮ็ดเสร็จมันสิถมเลยบ่ได้นะครับ มันจะต้องลงทรายแล้วก็เฮ็ด
ลงไฟลงหินอีก
ครับลงตีกองหิน กองน้ำลงก่อนจะสิปล่อยลงตลิ่งนะครับปล่อยลงคลอง
อ๋อ
มันก็เลยต้องรอเฮ็ดเอ่อมันเหลือแต่ช็อตนี่นะเทช็อตนี่แล้วมันสูงขึ้นมาอีก เพราะว่ามันต้องเฮ็ดตรงนี้แล้วจังสิได้เข้าแบบต่อ
ครับผม
มันต้องเฮ็ดขึ้นเป็น step นะแต่มันมีมันสิลามีซ่าปัญหานำตรงนั้นมันเป็นจุดน้ำออก เอ็ม ที ศูนย์เจ็ดแล้วก็ตัวเสงน่ะมันสิเป็นหม่องที่ว่าเขาระบายน้ำเสียออกจากเมือง
อ๋อ
คือปิดเฮ็ดเลยบ่ได้
ครับผม
พอเฮ็ดไปสักพักก็ต้องมาเปิดให้เขาแล้วรอจังหวะน้ำลดคือเวลาฝนตกเวลาหยังน่ะ
แถม อ๋อ ครับผม
รอน้ำลดเสร็จต้องมาปิดอีก ฝนมาก็ต้องไปเปิดนะครับมันก็เลยต้องเฮ็ดถิ่มช่วงเฮ็ดถิ่มช่วง
<laughs> ครับ ครับผม
มันปิดปิดขาดบ่ได้นะครับถ้าปิดขาดน้ำมันไปหนุนเขา
อืม
เข้าไปใน
โอ้ คันน้อยอยู่นี่ คันสองสามห้าอยู่พู้นนะครับเนาะ
สองสามห้าอยู่บนสองตัว
อ๋อมีสองตัวเปล่าครับ
ครับเพราะว่าคันหนึ่งถอยจากถลุงไปให้แล้วก็อีกคันหนึ่งถอยกลับเข้าข้างใน
อ๋อ ครับ
แล้วก็มีคันน้อยอยู่ครับตัวนี้ใส่คันน้อยเพราะว่าร่องบุงกีมันพอดีนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วน้ำหนักมันเบา
ครับผม
ย่างได้
อ่า โอเค คุณผู้ชม เอ้ย หัวหน้าครับ ไอ้แผ่นแผ่นอันนี้เขาเอิ้นแผ่นหยังเหรอครับเนี่ย
อันนี้แผ่นชีไพ่
ชีทพาย อ๋อ แผ่น
ขนาดสามเมตรห้าสิบปลาเข่าเกี่ยว
ขนาดความยาวเดี๋ยวครับสามเมตรห้าสิบ กดลงไปจนสุดเลยนะครับ
ครับปลาเข่าเกี่ยวกดกดตามระดับที่ทางเสมียเพิ่นให้ไว้
อ๋อ ครับผม
ดินพวกนี้ก็ถอยออกไปพักไว้ตรงหม่องที่ว่าไอ้ตะลิ่งเดิมอะมันสูงแม่นบ่ครับ
ครับ
มันขาดไป
เอาไปใช้ของหาพอดีเลย
เอาไปใส่อาจจะได้เอากลับมาใส่อีกเพราะว่ามันว่างบ่ได้นะครับติดกำแพงชาวบ้านครับ
ครับผม อ่า โอ้ โอ้ ครับ ก็ แผ่นชีทพายนะครับ ก็คุยกับหัวหน้านี่ครับ เสื้อเทาๆ แม่ ใหญ่ยาวครับ ล้นจอคุณผู้ชม ใหญ่ยาวจนล้นจอ เอา เดี๋ยวเดี๋ยวพามาดู อ่าเขากด ใกล้ๆหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมโอ้อย่างนี้เองครับ โอ้ สุดจัดเลยคุณผู้ชม ระดับความสั่นเหมือนรถบดเลยนะครับ ค่อนข้างสั่นแรงนะครับ ช่วงล่างแปดทับสองนะครับ แคเรียด้านบนสอง roller แปดลูกนะครับหรือว่า roller ใบ track หนาปักนะครับมีการเสริมนะมีการเสริมเหล็กพิเศษให้มันหนากว่าเก่านะครับ โอ้ นี่คุณผู้ชม อาจจะดูย้อนแสงนะครับมุมนี้ภาพไม่ค่อยสวย ก็ต้องขอบคุณทางบริษัทแล้วก็ทางหัวหน้าด้วยนะครับที่ เอื้อเฟื้อให้ทางช.วัชรพลเข้ามารีวิวการทำงานของเครื่องจักรนะครับ ล้อใหญ่ๆอย่างนี้หาชมยากคุณผู้ชม ที่หน้างานเองก็จะมี Kobelco เอส เค สองสามห้า สองคันนะครับ เอส เค หนึ่งสามห้า หนึ่งคัน Caterpillar สามสามศูนย์ บี แอล หนึ่งคันแล้วก็จะมี อ่า โคมัสึ พี ซี เอ้ยเป็น พี ดับเบิลยู นะครับหนึ่งหกศูนย์ หนึ่งคันแล้วก็จะมี จะเป็น พี ดับเบิลยู หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับแล้วก็ พี ดับเบิลยู หนึ่งร้อยนะครับ เออมันต้องต่อเป็นจิ๊กซอว์กันอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมนี่มันต้อง มันต้องต่อกันอย่างนี้นะครับ ถึงจะได้นะ อ่า เดี๋ยวจะเริ่มกดแล้วครับ เอาเลย ลงแล้ว โอ้ โอ้โห อ่า โอเค คุณผู้ชมครับ จัดให้ชม สิบสอง นาที เอาไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด See First กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับชอวัชรพลด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Caterpillar สามสามศูนย์ บี แอล นะครับ อึ้งแซเฮงก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ เจอกันใหม่ครับ ลาละครับ
ยังออกมาเนี่ยแล้วอย่างเงี้ย เอ็นเอาทางนั้นมาเนี่ยวะ เอ็นเอาทางคุณเข้ามา ยากอยู่ครับ เพราะว่ารอยร้าวเก่ามันหลายไง พยายาม save ผิวอยู่ตอนนี้ ถ้าสิวางแผ่นเหล็กเลยตลอดก็บ่ได้